สหรัฐอึ้งพบปลาฟุตบอลทะเลลึก หนึ่งพัน เมตร มีแสงบนหัวไว้ล่อเหยื่อตายเกยตื้นบนชายหาด เมื่อวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา มีการพบปลาทะเลลึกหน้าตาสุดแปลกหายาก ได้เกยตื้นริมหาดนิวพอร์ต ทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา โดยจากการตรวจสอบพบว่าเป็นปลาฟุตบอลทะเลลึกที่อยู่ในสายพันธุ์ปลาแองเกอร์ หรือที่เรียกว่าปลาตกเบ็ด อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึกมากกว่า หกร้อย เมตร ลึกจนแสงอาทิตย์เข้าไม่ถึง หากินโดยใช้เจ้าโคมไฟบนหัวในการล่อเหยื่อเข้ามากิน จุดเด่นของปลาคือตัวเมียบริเวณส่วนเหนือปากจะมีชิ้นส่วนยื่นออกมาคล้ายเบ็ดตกปลา ที่ปลายเบ็ดสามารถเรืองแสงได้ด้วยแบคทีเรีย ใช้ในการล่อเหยื่อให้มาติดกับดัก เมื่อต้องการล่าเหยื่อก็จะกระตุ้นให้แบคทีเรียเรืองแสง โดยเจ้าคันเบ็ดนี้มันยังคงทำหน้าที่ในการเรียกความสนใจจากเพศผู้ต่อเพศเมียเพื่อความสะดวกในการผสมพันธุ์อีกด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือตัวเมียจะมีตัวใหญ่กว่าตัวผู้มาก และมีเพศสันฐานและปรสิตเพศชายที่รวมตัวกันมากับตัวเมีย เมื่อตัวผู้พบตัวเมียก็จะเกาะกับตัวเมียอย่างถาวร เมื่อเวลาผ่านไป ร่างกายและอวัยวะต่างๆของตัวผู้จะค่อยๆหลอมเข้าร่างเดียวกันกับตัวเมียเหมือนปรสิต เหลือแต่อวัยวะสืบพันธุ์ ผสมพันธุ์แบบกาฝาก ซึ่งภายใต้มหาสมุทรที่กว้างใหญ่และมืดมิด อาหารหาได้ยาก วิธีนี้คงเป็นวิธีเพื่อการอยู่รอดได้ อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่เผยว่าไม่ทราบว่าทำไมมันถึงมาเกยตื้นในสภาพที่สมบูรณ์ขนาดนี้บนชายหาด ซึ่งถือว่าเกิดขึ้นได้ยากมากๆ และจะมีการศึกษาเพิ่มเติม